สวัสดีครับ เคยลองคิดดูไหมครับว่าคำอธิษฐานที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันอาจจะมีความขัดแย้งที่น่าสนใจซ่อนอยู่ข้างในก็ได้นะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเราขอเรื่องปากท้อง เรื่องส่วนตัวมากๆในแต่ละวัน แต่อีกด้านหนึ่งเรากลับขอเพื่อเป้าหมายที่แบบยิ่งใหญ่มากๆอย่างแผ่นดินของพระเจ้า วันนี้เราจะมาเจาะลึกความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนี้แหละครับ คำถามนี้นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนแกนกลางของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย เพราะว่าสิ่งที่คนเราอธิษฐานขอเนี่ยมันสะท้อนได้ดีเลยนะครับว่าทิศทางของชีวิตเรากำลังมุ่งไปทางไหน ถ้ามองแบบเผินๆนะครับสองเรื่องนี้มันเหมือนกับดึงเราไปคนละทิศคนละทางเลยใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งก็เพื่อตัวเอง เป็นเรื่องเร่งด่วนเฉพาะหน้า อีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ดูเป็นนามธรรม เอาละครับ งั้นเรามาลงลึกในแต่ละส่วนกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำขอแรกกันก่อนเลย เรื่องที่ดูเหมือนจะใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือการขออาหารประจำวัน ซึ่งเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ และจำเป็นต่อชีวิตมากๆ ประโยคนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีมากๆเลยนะครับ ขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้ ฟังดูเรียบง่ายตรงไปตรงมา แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดซ่อนอยู่ คือคำว่าอาหารประจำวันในที่นี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลตรงตัวว่าหมายถึงแค่ของกินอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วมันครอบคลุมไปถึงทุกอย่างที่จำเป็น เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบยังมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ มันไม่ใช่การขอแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด หรือขอความร่ำรวยนะครับ แต่เป็นการขอแค่พอดีสำหรับวันนี้จริง ๆ เอ แล้วทำไมต้องเน้นคำว่าประจำวันด้วยล่ะครับ ถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นนะ มันมีเรื่องราวหนึ่งในสมัยโบราณที่อธิบายภาพนี้ได้ดีมากๆเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของมานา คือเรื่องของมานานี่มันให้บทเรียนที่ชัดเจนมากเลยนะ อย่างแรกเลย คือพระเจ้าจะประทานให้แบบวันต่อวันเท่านั้นครับ พอสำหรับแค่วันนี้ แล้วประเด็นที่สองก็คือ ห้ามโลภเด็ดขาด ใครที่พยายามเก็บตุนไว้เยอะๆ เกินความจำเป็นเนี่ย พอข้ามคืนไปปุ๊บ มันก็จะเน่าเสียทันที ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เลยนำไปสู่บทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ คือการสอนให้วางใจและพึ่งพาแบบวันต่อวัน ไม่ใช่การกักตุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต เห็นไหมคะว่าจริง ๆ แล้วการขออาหารประจำวันเนี่ยมันไปไกลกว่าเรื่องปากท้องเยอะเลย มันคือการยอมรับว่าเราเองก็อ่อนแอและต้องการความช่วยเหลืออยู่ทุกวันนะ เป็นการสารภาพว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเราทั้งหมด และที่สำคัญที่สุด มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ต้องไว้วางใจกันในแต่ละวันนั่นเองครับ โอเค พอเราเห็นภาพฝั่งเรื่องส่วนตัวที่ต้องพึ่งพาทุกๆวันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละเราจะพลิกไปดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง นั่นคือการอธิษฐานเพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าชีวิตเรามากๆ นั่นก็คือแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งมันก็มีอีกข้อความหนึ่งที่ดูเหมือนจะสวนทางกับเรื่องเมื่อกี้เลยนะครับ ที่บอกว่าแต่จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน คือมันเหมือนกับเปลี่ยนจุดโฟกัสจากความต้องการส่วนตัวของเราไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น แบบคนละเรื่องเลย แล้วคำว่าแผ่นดินของพระเจ้านี่มันคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจจะนึกภาพว่าเป็นสถานที่เป็นอาณาจักรจริง ๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ มันหมายถึงการปกครองของพระเจ้า หมายถึงสภาวะที่พระประสงค์ของพระองค์เกิดขึ้นจริงและสำเร็จผล และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ แนวคิดเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ย มันมีสองมิติที่ซ้อนกันอยู่ครับ ในทางเทววิทยาเนี่ย เขาจะเรียกว่ามิติที่มาถึงแล้ว กับมิติที่ยังมาไม่ถึง คือมันมาถึงแล้ว ในแง่ที่ว่าการปกครองของพระเจ้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในชีวิตของคนที่เชื่อและยอมรับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมาไม่ถึงแบบเต็มร้อย เพราะถ้าเรามองไปรอบๆตัว เราก็ยังเห็นปัญหา ความบาป ความทุกข์ยากอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งมันก็แสดงว่าการปกครองของพระองค์ยังไม่สมบูรณ์แบบ100% เพราะฉะนั้นการอธิษฐานเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า มันก็คือการขอให้ส่วนที่ยังไม่เนี่ยกลายมาเป็นส่วนที่ใช่แล้วในที่สุดนั่นเองครับ เป็นการขอให้การปกครองของพระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงและฟื้นฟูทุกๆ ส่วนเลย ตั้งแต่ชีวิตส่วนตัวของเรา ครอบครัว ไปจนถึงสังคมและโลกทั้งใบ เอาละครับ ตอนนี้เรามีสองเรื่องที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วเลย เรื่องปากท้องส่วนตัว กับเรื่องเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาล คำถามก็คือ แล้วสองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้ยังไง มันจะมาบรรจบกันตรงไหน และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่สุด คือแทนที่มันจะขัดแย้งกันนะคำอธิษฐานสองแบบนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวพันกันแบบแยกไม่ออกเลยครับ มันเสริมซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ การที่เราขออาหารประจำวันเนี่ย มันคือการฝึกยอมรับการปกครองของพระเจ้า ในชีวิตเราแบบวันต่อวันเลยใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับ มันกลายเป็นรากฐานที่ทำให้เราอยากจะเห็นการปกครองของพระเจ้าขยายไปที่อื่น ๆ ด้วย และเมื่อพระเจ้าทรงดูแลเรื่องจำเป็นในแต่ละวันของเราแล้วเนี่ย เราก็จะมีอิสระจากความกังวล มีกำลังที่จะออกไปใช้ชีวิตเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าได้นั่นเอง มันเลยต้องสมดุลกันครับ คือถ้าเราโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียว มันก็อาจจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวไป แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามัวแต่พูดถึงเรื่องใหญ่ ๆ โดยลืมไปว่าเราเองก็ยังต้องการความช่วยเหลือทุกวัน มันก็อาจจะกลายเป็นความหยิ่งได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่เราได้สัมผัสกับการดูแลของพระเจ้าในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับ ที่มันสร้างความเชื่อทำให้เรากล้าที่จะอธิษฐานเผื่อเรื่องที่มันใหญ่กว่าตัวเราได้ เพราะฉะนั้นประเด็นมันเลยไม่ใช่การเลือกว่าจะเอาตัวเองหรือจะเอาส่วนรวมนะครับ แต่เป็นการเข้าใจว่าการพึ่งพาพระเจ้าในเรื่องส่วนตัวนี้แหละ ที่เป็นเหมือนกุญแจที่ปลดล็อกให้เรามีแรงไปทำเพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าตัวเองได้ มันคือสองด้านของเหรียญเดียวกันจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องจำเป็น เล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน กับเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นได้จริง ๆ มุมมองที่เรามีต่อชีวิต ต่อปัญหา ต่อการงานในแต่ละวันของเรา มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน